ครับคือในปี61เนี่ยครับคุณชิดพงษ์เนี่ยฮะเขาถูกจับนะครับข้อหาลักทรัพย์นะครับลักทรัพย์นี้เขาก็ไม่ได้ทำนะฮะไม่ได้ทำเสร็จแล้วตำรวจก็จับตัวไปใน เสร็จแล้ว ศาลชั้นต้นนะครับยกฟ้องศาลอุทธรณ์ยกฟ้องนะครับคดีถึงที่สุดเพราะว่าต้องห้ามฎีกาครับทีนี้ในการเราก็มารู้ทีหลังนะฮะว่า ตำรวจเนี่ยเขามีหลักฐานอันเดียวก็คือภาพมอเตอร์ไซค์ของที่เขาวิ่งผ่านบ้านผู้เสียหายที่เข้าไปลักทรัพย์นะฮะทีเนี้ยมันมีการชี้ตัวอยู่นะครับการชี้ตัวเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับเอาภาพคุณชิดพงษ์เนี่ยให้ผู้เสียหายดูนะครับก่อนการชี้ตัว ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเขาชี้ตัวมาที่คุณชิดพงษ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผู้เสียหายเขาไม่สามารถที่จะจำคนร้ายได้นะครับแต่ว่าเขาชี้ตามภาพที่ตำรวจเนี่ยเอามาให้นะครับวันนี้ก็เลยมาร้องเรียนนะครับอยากให้ทางผบ.ตร.เนี่ยครับไล่ออกนะครับตำรวจที่เอาภาพเนี่ยภาพคุณชิดพงษ์ไปให้ผู้เสียหายดูเพราะว่าเข้าข่ายเป็นการกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาครับในกรณีเนี่ยมันมีโทษสูงสุดนะครับจำคุกตลอดชีวิตซึ่งเมื่อวันจันทร์เนี่ยครับผมก็ได้ไปร้องเรียนทางปปช.มาแล้วรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็วันนี้มาที่สตช.อีกรอบหนึ่งนะครับ
เบื้องต้นเรา
สน.ท่าข้ามครับ
มีการเอาผิดตำรวจกี่คนนะคะ
ครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าผิดหมดเลยนะครับก็มีอัยการ1คนครับแล้วก็ตำรวจ2นายแล้วก็มีผู้เสียหายคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวของผู้เสียหายอีกคนหนึ่งทั้งหมด5คนครับผม
ตำรวจสองนายที่ว่านี้เป็นระดับยศไหนหรือเป็นใครครับ
ตอนที่เกิดเหตุนะครับเป็นพันตำรวจโทแล้วก็ร้อยเอกครับผมก็สน.ท่าข้ามครับ
ก็คือเป็นพนักงานสอบสวน
ใช่เป็นพนักงานที่ทำคดี
เป็นพนักงานสอบสวนใช่ไหมคะที่ทำคดีนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วเป็นคนเอารูปไปให้
ผู้เสียหายชี้ตัว
ผู้เสียหายชี้ตัว
ใช่ครับผมครับ
ก็คือสรุปวันนี้ให้ไล่ออกสองคน
ใช่ครับ2คนครับแต่ว่ามีคดีอยู่ที่ปปช.อีกครับที่ยื่นไปเมื่อวันจันทร์เนี่ยก็มีอัยการด้วยอัยการคนหนึ่งอัยการก็รู้เรื่องนี้ครับแต่ยังยื่นอุทธรณ์นะฮะก็ถือว่าเป็นเข้าข่ายเป็นการกลั่นแกล้งแล้วล่ะครับ
วันนี้
นอกจากให้ออกแล้วเนี่ยจะมีให้ร้องขอให้มีการตั้งคณะกรรมการอะไรอย่างเงี้ย
คือก่อนจะไล่ออกเนี่ยเขาจะต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนก่อนถ้าหากว่าพบว่ามีความผิดจริงเนี่ยก็จะมีการไล่ออก แต่ว่าในทางปปชเนี่ยเราดำเนินคดีอาญาขอให้ปปชดำเนินคดีอาญาซึ่งมันมีโทษเนี่ยจำคุกตลอดชีวิตครับ
วันนี้มีการเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรเพิ่มเติมจากที่การสอบสวนมาให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยไหมครับหรือว่ามี
มีเอกสารที่ใช้ในศาลเนี่ยครับยืนยันชัดเจนนะฮะว่าทางตำรวจเนี่ยมีการเอารูปคุณชิดพงษ์เนี่ยไปให้ผู้เสียหายชี้ตัวนะครับ
หลักฐานที่ว่านี่คือหมายถึงว่าเป็นอะไรครับ
เอกสารที่ใช้ในศาลนะครับพวกคำเบิกความอะไรก็แล้วแต่นะครับครับผมครับ
อืมอ๋อ ครับ
คือผู้
ตอนนี้
เสียหายเขาเบิกความต่อศาลว่ามีการนำรูปมาให้เขาดูก่อน
ใช่ใช่เขาพูดเองเลยคุณป้าอายุ70แล้วน่ะเขาจำไม่ได้อะแต่เขาจำได้เพราะว่าตำรวจเอารูปคุณชิดพงษ์ไปให้เขาดูเขาก็เลยชี้ตัวถูกเลยว่าเป็น
ในส่วนคุณยุทธพงศ์ล่ะครับ ตลอดระยะเวลาก็ประมาณ2ปีกว่าๆ3ปีเนาะ เราเหมือนกลายเป็นแพะอะไรยังไงบ้างตอนนี้
ก็โดนก็โดนหลายๆอย่างโดนร่วมงานบ้าง โดนทั้งที่เราไม่ได้กระทำ ก็ หาเงินประกันตัว
ช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมเราถึงเข้าไปพัวพันกับคดีนี้และทำไมถึงเราถึงได้
ได้ไหมได้
อ๋อในวันนั้นของผมก็คือทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินนะครับเงินไปฝากที่ธนาคารเงินผมก็คืออยู่ในแบงก์หมด ครับที่เขากล่าวหาผมนะคือ ที่ตำรวจบอกผมนะว่า1430ครับ1430ผมก็ยังอยู่ในธนาคารไทยพาณิชย์ พอเขาก็บอกว่าอยู่1445 445ผมก็ยังอยู่ในธนาคารกรุงเทพ ก็มาเรียกเป็น1450 450ผมก็ยังอยู่ในธนาคารกสิกร ทีเนี้ยกล้องที่เขานำมาเป็นหลักฐานเป็นกล้องที่มันไม่ตรงนะครับ ที่จริงด้วยกล้องตรงนี้มันต้องเป็นเวลา 4:12 น.ที่ผมวิ่งผ่านตรงนั้นจริงแล้วผมก็ไปเข้าธนาคารแล้วผมก็วิ่งกลับที่เดิม
ที่ว่าไม่ตรงนี่คือไม่ตรงยังไง
มันเวลามันไม่ตรง
หมายถึงเวลาที่ปรากฏในกล้อง
ใช่ใช่ครับแล้วในที่พื้นที่บ้านเขามันก็เป็นซอยเข้าผมแค่วิ่งผ่าน
อืม
ตัวธนาคารที่เราไปเนี่ยอยู่ย่านไหนคะห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณ
น่าจะประมาณ500 เมตรนะครับก็คือเราวิ่งผ่านถนน ผ่าน 500 เมตรแล้วก็ทำธุรกรรมเสร็จ ก็จาก17จาก15 17ผมวิ่งผ่านกล้องเดิมแล้วก็ไปวิ่งผ่าน CCTV กล้อง CCTV ก่อนเข้า ประมาณแค่ 4-5 นาทีแต่ละกล้องผ่าน แต่เขาบอกผมว่าผมเข้าไปซื้อบ้านเขาในบ้าน คุณป้าคนนี้พาผมเข้าไปซื้อของไปพาเข้าไปซื้อบ้านคือพาผมเดินดูบ้าน ประมาณ15 นาทีคุยกันเรื่องการซื้อบ้านนะครับ ประมาณนี้
ซึ่งทั้งหมดเราอยู่ที่ธนาคารตลอดระยะเวลา
ใช่ครับ ผมอยู่ในธนาคารตลอด
หลังจากศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาไม่สามารถฎีกาได้เบื้องต้นเรามีโอกาสได้คุยกับทางคุณป้าเขาไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยเห็นหน้าเลยเพราะว่าเขาไม่ได้มาศาลเลย
เขาเคยมาขอโทษมาอะไรเรา
ไม่เคยครับไม่เคยที่เขามา
แต่ตอนชี้หน้าเราคือเขามั่นใจไหม
คือ
มั่นใจมาก
ตอนชี้ตัวที่ตอนแรกที่ชี้ตัวผมก็อยู่ในห้องขังนะอยู่ในห้องขังอยู่ทีเนี้ยผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินขึ้นไป นขึ้นไปข้างบนกับป้า แล้วเขาก็ลงมาถ่ายรูปผมหน้าห้องขัง
อืม
ผมจะใส่ชุดสีดำชุดกองพนักงานผมแล้วก็ ตอนที่เขาเอารูปมาถ่ายแต่ที่จริงอะผมใส่เป็นตัวนี้ โดนจับ แต่ที่นี้เขาให้ผมเปลี่ยนเสื้อเป็นชุดสีดำแล้วก็ใส่แว่นตา แล้วก็ถ่ายรูปพอถ่ายรูปเสร็จปั๊บเขาก็ นำตัวผมลงไปข้างล่าง อย่างเงี้ยผมบอกว่าอะไรเงี้ยผมไม่รอดแน่ถ้าสถานการณ์เนี้ยผมว่าน่าจะไม่รอดทีเนี้ยเขาก็เอาผมเข้าไปชี้ตัวในห้อง มีตำรวจทั้งหมดน่าจะประมาณ5 นายอยู่ในคนเดียวผมในการชี้ตัวทีเนี้ย จะมีแฟนผมแล้วก็เพื่อนเข้าไปดูด้วยแล้วก็ป้ามาดูตอนแรกเขาเข้าไปเขาก็ชี้ตัวผิด
อืม
เขาชี้เป็นเสื้อดำแต่มันเป็นคนละเบอร์ ครับ ประมาณนี้
อืม
ตำรวจสองนายนี้ปัจจุบันเขายังอยู่ที่สน.ท่าข้ามไหมคะ
อันนี้ผมไม่ทราบอะครับผมเดี๋ยวให้ทางสตชก็ไปเช็คอะครับครับ
อ๋อ แต่เราก็คือมีชื่อมีรายละเอียดให้หมด
มีชื่อนามสกุลชัดเจนครับผมครับใช่ครับ
ยื่นเลยค่ะ
ยิน
ขอบคุณค่ะ
ไหน
คนลดลงแล้วเมื่อกี้คน สวัสดีค่ะลูกเพจตอนนี้นะคะอีจันก็อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะวันนี้นะคะทนายรัชพลศิริสาครนะคะพร้อมกับพี่ชิดพงษ์วินทชัยนะคะเข้ามายื่นหนังสือกับผบ.ตร.นะคะ หลังซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือพี่ชิดพงษ์นะคะถูกจับคดีลักทรัพย์ค่ะเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2561 นะคะซึ่งผ่านมาแล้วเนี่ย2 ปีตำรวจนะคะได้มีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะคะมาจับกุมพี่ชิดพงษ์นะคะซึ่งขับรถผ่านในช่วงเวลาที่เกิดเหตุค่ะแต่พี่ชิดพงษ์เนี่ยก็ได้ไปหาหลักฐานนะคะมาเองว่าซึ่งตัวเองเนี่ยไม่ได้เข้าไปลักทรัพย์อะไรใดๆของใครเลยไปหาหลักฐานมาเองซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดนะคะแต่ว่า ก็ได้มีการถูกชี้ตัวนะคะชี้ตัวผิดคนตัวเองก็เลยกลายเป็นแพะก็เลยจำคุกอยู่นานหลายปีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 เนี่ยก็ได้มีการเดินทางไปยื่นหนังสือต่อ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแล้วนะคะ เพื่อให้ดำเนินคดี อาญากับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็มายื่นกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เอาผิดตำรวจนะคะ หลังจากที่ได้นำภาพของพี่ชิดพงษ์เนี่ยไปให้ผู้เสียหายนะคะ ดูก่อนการชี้ตัว ซึ่งพี่ชิดพงษ์เนี่ยก็ได้มีการเล่านะคะว่าก่อนที่จะมีการชี้ตัวเนี่ยก็ได้ให้พี่เขาเนี่ยเปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่แว่นก่อนที่จะออกไปชี้ตัวนะคะ ผู้เสียหายก็เลยชี้ตัวพี่เขา พี่เขาก็เลยโดนจับ วันนี้มาร้องเพื่อที่จะเอาผิดตำรวจคนนั้น บอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นเข้าข่ายความผิดข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา 157 นะคะ แล้วก็มาตรา 200 วรรค 2 ค่ะ วันนี้จึงมาขอความเป็นธรรมนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ คดีที่พี่เขามาร้องสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นแพะ และเดี๋ยวยังไงเรา ติดตามต่ออีจันก็ยังคงเกาะคดีนี้ต่อนะคะ แล้วก็มารอดูว่าทางพี่เขาจะได้รับความเป็นธรรมไหมนะคะ โอเค ขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ